จากเพื่อนถ้าเลื่อนเป็นแฟนแล้วจะดีกว่าหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะมาดูกันค่ะว่าสำหรับคนที่กำลังแอบชอบเพื่อนหรือแอบรักเพื่อนเนี่ยถ้าเราจะเลื่อนสถานะจากเพื่อนกลายเป็นแฟนเนี่ยความสัมพันธ์เรามันจะดีกว่าตอนนี้หรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้คุณสับสนมากๆเลยเนาะมันเหมือนกับว่ารู้สึกดีอ่ะอยากจะเลื่อนสถานะแต่ก็ไม่แน่ใจมีความกังวลอึดอัดเหมือนกันอึดอัดกับความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกันว่าอยากจะเลื่อนระดับเป็นแฟนนะแต่ก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดเลื่อนระดับไปจะเสียเพื่อนหรือเปล่าความสัมพันธ์เราจะสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆไปหรือเปล่านะมาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนสถานะนะจากเพื่อนแล้วกลายเป็นแฟนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าในระยะแรกนะมันเหมือนกับว่าเราต้องปรับจูนกันเนาะมันอาจจะมีความแบบว่าเก้ๆกังๆกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะมันเหมือนกับว่า ต้องประคับประคองกันทั้งคู่เหมือนกันนะเพราะว่าสถานะเดิมอะความเป็นเพื่อนมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่ต้องกักไม่ต้องเกรงกันแต่พอมาเป็นแฟนอะมันเหมือนกับบางครั้งบางทีเรามีความเกรงๆอยู่บ้างมีความรู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะเป็นตัวเอง 100% นะมันมีความเก้ๆกังๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วถ้าเกิดปรับจูนปรับตัวกันแล้วเนี่ยนะค่อยๆปรับจูนปรับตัวกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันจะเป็นยังไงต่อไป ดูจากพลังงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะค่อยๆค่อยๆชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่อยๆคลี่คลายเพิ่มมากขึ้นมันเหมือนกับว่าหลังจากที่คลุมเครือนะมันอาจจะพอปรับจูนปรับตัวกันแล้วเนี่ยมันอาจจะค่อยๆชัดเจนขึ้นคลี่คลายอะไรอะไรที่มันคลุมเครือมันก็จะดีขึ้นนะคะแล้วจะเป็นยังไงอีกความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะ ก้าวข้าม friendzone อะนะต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอยู่นะความสุขกายสบายใจมีอยู่แต่รอแค่ว่าคุณกล้าหรือเปล่านะถ้าคุณไม่กล้ามันก็ยังคงต้องสถานะเพื่อนต่อไปแต่ถ้าคุณกล้าเนี่ยดูจากพลังงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดปรับจูนกันได้แล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีความเบิกบานในเรื่องของความรักอยู่นะหรือเป็นไปได้ว่าดอกรักมันจะผลิบานนะความสัมพันธ์ของคุณมันจะผลิบานนะเนี่ยมันจะสดใส นะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวข้าม friendzone ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่า จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนดีแน่นอนนะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับคำนายของคุณนะคะ